ทั้งมืออาชีพเพิ่นผลทั้งผลนะครับเด้อพุ่น
บ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาทุกท่านมาเบิ่ง ชาวบ้านนะครับเพิ่นปลูกหอมแดงกันนะครับ พี่น้องครับนี่ นี่แหละครับ วิธีการปลูกหอมแดง นี่บ่ครับมืออาชีพเพิ่นนั่งอยู่นี่บ่ เอาสวัสดีนะครับเด้อ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นปลูกหอมแดงกันนะครับ พี่น้อง อืม มีร่องๆบ่ครับแล้วก็เสียบลงในร่องเลยบ่ครับเนี่ย โอ้เป็นเฮ็ดลูกกลิ้งเป็นหูเป็นเป็นหลุมหลุมไว้เขาก็เสียบลงไปเลยบ่ครับเนี่ย ปลูกหอมหรือปลูกกระเทียมครับเนี่ย อ๋อหอมแดงบ่ครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับบรรยากาศ สวนของบ้านใดน้อครับเนี่ย โอ้สวนของเกษตรกรบ้านเมียงเนาะ สวนของเกษตรกรบ้านเมียงนะครับ พี่น้องครับ บ้านเมียงตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เองนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ วิธีการปลูกหอมแดงนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย การปลูกหอมแดงของ ชาวศรีสะเกษนะครับ เป็นสวนหอมแดงของเกษตรกรบ้านเมียงตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะเดี๋ยว พาทุกท่านไปเบิ่งไกลๆเลยนะครับ ไปเบิ่งทั้งผุนนะครับ
ปลูกตามหูตามร่องตามกิ่งเลยครับ
อ่านี่แหละครับโอ้ไม่มีร่องมีหู้ไว้บ่ครับ
ครับผม
อ่านี่แหละครับเพิ่นปลูกตามร่อง ตามร่องตามหู้ไว้เลยเพิ่นว่านั่นแหละครับ วิธีการนะครับ พี่น้องครับ อ่านี่แหละครับ พี่น้องครับใส่ครับพันธุ์มันนี่บ่ครับพันธุ์หอมแดง
ครับผม
อันน้อยๆจังซี่นี่บ่ครับ
ครับครับ
อ๋อ นี่แหละครับคุณผู้ชม เป็นน้อยๆนะครับเพิ่นก็สิเสียบลงไปในรูแบบนี้นะครับ มีรูไว้นี่แหละครับ วิธีการปลูกหอมแดง ของชาวศรีสะเกษเฮาครับ เป็นสวนหอมแดงของเกษตรกรบ้านเมียงตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่ลาเพิ่นปลูกมาทางบ้านดวนหน่อยพี่นะครับ พี่น้อง เป็นเส้นทางจากบ้านเมียงมาบ้านดวนหน่อยนะครับ
ปีนี้คาดว่าราคาสิดีนะครับเด้อ
บ่คาดไว้ก่อนเลยบ่ครับนี่บ่ จังใดคือว่ามันมีแนวโน้มสิราคาดีบ่
โอ้จักเลยครับ
อืม แต่ว่าก็ก็คาดไว้ว่าซั่นเถอะ
ครับ
เพิ่นปลูกทุกปีเลยบ่ครับหม้องนี้
ปลูกทุกปี
สวนนี่คือปลูกทุกปีแม่นบ่ครับเฮ็ดหลังจากที่ ดำหน้าเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วก็ปลูกหอมแดงบ่ครับ
ครับ
หมองนี่นี่ทั้งเฮ็ดหน้าทั้งปลูกหอมแดงเลยบ่ครับไร่ตัวนี้นี่
ครับผม
โอ้หลังจากเฮ็ดหน้าแล้วก็ไถแล้วก็ปลูกหอมแดงบ่ครับ
ครับครับ
อืมเฮ็ดได้ทั้งหน้าเฮ็ดได้ทั้งหอมเลยต้นทั้งสวนหอมเลยเนาะ
ว่าได้เป่าวางเลยเหรอครับ
เออ เออหลังจากจบการทำนาแล้วคือปลูกหอมแดงเลยบ่ครับพื้นนี่นี่
ครับผม
โอ้เขาทาครับ แบบบ่ให้พื้นพื้นที่ว่างเปล่าเลยเนาะ บ่ให้พื้นที่ว่างเปล่าเลย คือว่าทำทำเขาเอิ้นว่าที่เฮ็ดเป็นอาชีพได้ตลอดเนาะทั้งเฮ็ดนาทั้งปลูกหอมแดงเนาะครับเนาะ
มือพื้นที่ทำกินมันหน่อยก็จังซี่แหล้วครับ
อืมก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันทุกอย่างทุกแนวเลย
ครับ สับเปลี่ยนไปเรื่อยเป็นพืชหมุนเวียนเลย
ครับผม
อ่ะนั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของการปลูกหอมแดงของเกษตรกร บ้านเมียงตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ